กรมการค้าภายในสั่งเบรกขึ้นราคาเนื้อไก่ออกไป หก เดือน นายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า เพื่อเป็นการลดภาระให้กับประชาชน และลดปัญหาค่าใช้จ่ายจากสถานการณ์ราคาเนื้อหมูที่ปรับตัวสูงขึ้น และให้ประชาชนได้มีทางเลือกในการซื้อเนื้อสัตว์ชนิดอื่น ทดแทนการบริโภคเนื้อหมู กรมการค้าภายในได้หารือกับสมาคมผู้เลี้ยงไก่เนื้อและไก่ไข่ ขอให้ตรึงราคาในปัจจุบันต่อเนื่อง หก เดือน ตั้งแต่กลางเดือนมกราคมถึงกลางเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับราคาจำหน่ายไก่มีชีวิตนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ไก่สดอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท น่องไก่ติดสะโพกอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท เนื้ออกไก่อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท ระหว่างนี้กรมปศุสัตว์นะคะ และเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ก็จะเร่งเพิ่มผลผลิตไก่สด ส่วนไข่ไก่นะคะ กรมการค้าภายในจะหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ และกรมปศุสัตว์ถึงโครงสร้างต้นทุนการเลี้ยง ผลผลิต และการประกาศปรับราคาไข่คะเป็นฟองละ สาม บาท ว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งเป็นข้อมูลต้นทุนเลี้ยงไก่ไข่ไก่นะคะ ที่อยู่ฟองละ สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ ซึ่งก็จะขอความร่วมมือให้มีการตรึงราคาด้วยเช่นกัน